สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนวิธีการเพิ่มคนดูไลฟ์สดนะครับเป็น live streaming สำหรับใครนะครับที่ต้องการจะเพิ่มยอดคนดูก็ลองทำตามกันดูได้นะครับเหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ขายนะครับให้เรามาที่ Google นะครับจากนั้นให้เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า KMM นะครับ TTH นะครับ ก็จะเจอเว็บไซต์ KMM นะครับก็ให้เราคลิกเข้าสู่เว็บไซต์เลยนะครับหากใครไม่ต้องการจะ search หาเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับสามารถกดลิงก์ได้จากด้านล่างเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับหากใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ คลิกที่สมัครสมาชิกนะครับ เข้ามาแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลครบถ้วนนะครับแล้วก็หากเพื่อนๆไม่ต้องการจะกรอกข้อมูลพวกนี้นะครับก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ผ่านทาง Gmail ได้เลยนะครับจากนั้นก็ติ๊กถูกสองด้านล่างนี้นะครับเพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแล้วก็ยอมรับเงื่อนไขนะครับจากนั้นก็กดสมัครสมาชิกนะครับ พอสมัครสมาชิกเสร็จแล้วก็ให้เราย้อนกลับไปที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับหากมีให้ติ๊กไม่ใช่โปรแกรมนะครับก็ติ๊กด้วยนะครับ พอเข้ามาในหน้าแรกของในเว็บไซต์นะครับก็จะมียอดเงินคงเหลือ ของเราแสดงอยู่ด้านบนนะครับก็ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเติมเงินให้นะครับก็มีเว็บไซต์ก็มีให้เราเลือกถึง6ช่องทางด้วยกันนะครับด้านซ้ายนี้จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับมีมาหลากหลายมากมายเลยนะครับที่ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ด้านบนนี้จะเป็นแพลตฟอร์มของทางเว็บไซต์นะครับที่มีให้บริการนะครับทีนี้ก็จะมาดูวิธีการเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดกันบ้างนะครับโดยให้เรามาคลิกที่ Facebook นะครับ จากนั้นส่วนหมวดหมู่นะครับก็ให้เราเลือกเป็น เพิ่มคนดู live stream นะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็น S1 แล้วกันนะครับในส่วนบริการนะครับก็ให้เพื่อนๆเลือกเวลาที่ต้องการนะครับต้องการผู้ชม ดูกี่นาทีก็เลือกกันไปนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็น15นาทีแล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับก็อ่านรายละเอียดที่มีไว้ให้นะครับแล้วก็นำลิงก์มาใส่ในช่องว่างนี้นะครับโดยวิธีการนำลิงก์มาใส่นะครับก็ให้เราคลิกเข้าไปดูไลฟ์สดนั้นนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ได้จากด้านบนเลยนะครับ แล้วก็มาใส่ในเว็บไซต์นะครับจากนั้นนะครับก็พิมพ์ปริมาณที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับว่าต้องการผู้ชมกี่คนนะที่ผมจะสาธิตให้ดูอยู่ที่100 คนนะครับก็ประมาณแค่9 บาทเองนะครับก็ถูกมากนะครับก็จะบริการนี้ก็จะอยู่ไป15 นาทีเลยนะครับผู้ชม จากนั้นนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีข้อความขึ้นมาแจ้งนะครับว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับแล้วให้รหัสคำสั่งซื้อมาให้เราด้วยนะครับโดยหากเราเกิดปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะครับก็สามารถ แจ้งแอดมินได้นะครับมีแอดมินคอยตรวจสอบให้เราตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดที่เราเพิ่งได้สั่งซื้อไปนะครับแล้วก็มีสถานะบอกอยู่ด้านล่างนะครับเพียงแค่คลิกเข้าไปดูนะครับก็จะมีสถานะบอกนะครับว่าตอนนี้อยู่ในช่วงไหนนะครับก็ตอนนี้อยู่ในช่วงรอดำเนินการนะครับ หากเพื่อนๆทำการปิดไปแล้วนะครับหรือต้องการจะดูย้อนหลังนะครับก็สามารถมาดูในประวัติการสั่งซื้อได้นะครับ โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นประวัติการสั่งซื้อที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ ทั้งหมดก็จะรวมอยู่ในนี้นะครับก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อนะครับ ปริมาณค่าบริการราคานะครับ บริการที่เราได้ใช้ลิงก์นะครับ แล้วก็มีสถานะบอกอยู่ด้านหลังนี้นะครับ ตอนนี้รอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายอย่างอื่นกันบ้างนะครับ ถ้าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ วิธีการเติมเงินนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง 6 ช่องทางด้วยกันนะครับ ใครสะดวกทางไหนก็สามารถเติมได้จากช่องทางนั้นเลยนะครับ ก็จะมีสแกน QR code นะครับ โอนเงินผ่านธนาคารนะครับ True Money Wallet อังเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตนะครับ จะมีให้เราเลือกถึง 4 สกุลเงินด้วยกันนะครับ ก็จะเป็น BTC ETH BCH แล้วก็ USDT นะครับ แล้วก็จะเป็น Perfect Money โดยใช้เหรียญ USD นะครับ ต่อมานะครับ แอปพลิเคชัน ทางโทรศัพท์นะครับ ก็จะเป็นของ Android นะครับ ตอนนี้ส่วน Apple จะอยู่ในช่วงพัฒนาอยู่ครับ สามารถมาคลิกดาวน์โหลดได้จากหน้านี้เลยนะครับ บริการนะครับก็จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ที่มีทั้งหมดอยู่ในนี้นะครับ เราสามารถ search หาค้นหาได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการจะ ปั๊มอะไรนะครับ ก็สามารถพิมพ์ได้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปดูนะครับ ก็จะมีรายละเอียดของแต่ละบริการนะครับ สามารถดูรายละเอียดได้จากด้านหลังนี้นะครับ แล้วกดสั่งซื้อได้จากตรงนี้เลยนะครับ มี คำอธิบายบอกนะครับ บริการแนะนำเพื่อนนะครับ หากใครอยากได้รายได้เสริมนะครับก็สามารถ คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ หากมีการสมัครผ่านลิงก์นี้นะครับ เราก็จะได้อัตราค่าแนะนำ 5% นะครับ จากยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกแบบนี้นะครับ มีรายได้รวมนะครับ แล้วก็ได้รายได้ ยอดที่รอจ่ายนะครับ สามารถ กดส่งเบิกได้จากตรงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับเป็นวิธีการติดต่อแอดมินนะครับ ให้เรากลับไปที่หน้าแรกนะครับ ก็จะมีการติดต่อสามารถติดต่อแอดมินได้จากตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีการ ติดต่อแอดมิน2ช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยเหลือแล้วก็ Line ID นะครับ สามารถ add Line ไปคุยกับแอดมินได้นะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ก็จะเป็นการ เข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการนะครับ โดยให้เราพิมพ์หัวเรื่องนะครับ เลือกหัวข้อเรื่องนะครับ รหัสคำสั่งซื้อนะครับ แล้วก็หัวข้อเรื่องที่เราเลือกนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความหรือแนบรูปให้แอดมินได้นะครับ แล้วกดส่งตัวนะครับ แอดมินก็จะมาตอบข้อความจะอยู่ด้านซ้ายนี้นะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับว่าบริการที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ ขึ้นแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ยอดผู้ชมของเราขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นมา 100 แล้วนะครับ จากมีอยู่ 7-8 คนนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่เป็นพ่อค้าแม่ขายก็เหมาะสำหรับบริการนี้เลยนะครับ ขึ้นไวแล้วก็อยู่ได้นานด้วยนะครับ ก็หากใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ